โปรดใส่ใจสักนิดเพื่อชีวิตชีวา
ช่วงสุขภาพดีมีสุข เฟอร์เมนเต้เครื่องดื่มชารสน้ำผึ้งวินิก้าสูตรดั้งเดิมและสูตรไลท์ เฟอร์เมนเต้แอลกอฮอล์ hand spray กลิ่นชาเขียว
ถึงแม้ว่าต้องทำงานตลอดทั้งวัน แต่หญิงให้ความสำคัญกับการดูแลเอาใจใส่ตัวเองเสมอค่ะ หญิงดื่มเฟอร์เมนเต้ทีรีไวฟ์ชาขาว ชาเขียว ผสมสมุนไพร
ซื้อเฟอร์เมนเต้ชุดของขวัญวันเกษียณ ชาขาวเฟอร์เมนเต้ทีรีไวฟ์หนึ่งกล่องพร้อมชุดกาน้ำชาจากเฟอร์เมนเต้ราคา หนึ่งพันห้าสิบ บาท ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ชาขาวผสมสมุนไพร ตราเฟอร์เมนเต้ทีรีไวฟ์ กลับเข้ามาสู่รายการชีวิตชีวาค่ะ เชื่อเหลือเกินว่าวันนี้หลายคนรอคอยที่จะฟังเรื่องราวในรายการชีวิตชีวาช่วงคุยกับหมอแน่นอนทีเดียว เพราะว่าวันนี้เราจะคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของกระท่อม โอ้โห ตอนนี้ เรียกว่าเป็นที่นิยมสุดๆเลย แล้วยิ่งทางภาครัฐนี่สนับสนุนทั้งกัญชงกัญชาทั้งกระท่อมเนี่ยไปสู่ตลาดโลกนะคะ ผ่อนคลายกฎเกณฑ์ระเบียบ ข้อบังคับกฎหมายต่างๆ นี้แบบผ่อนเต็มที่เลย ตอนนี้ กำลังเป็นที่นิยมมาก ปัญหาคือว่าเริ่มมีคำเตือนออกมาแล้วจากกระทรวงสาธารณสุขว่าระวังนะ กินกระท่อมไม่รู้ไม่มีความรู้เนี่ยอาจจะมีภาวะลำไส้อุดตัน โอ้ ฟังแล้วน่ากลัวมาก กินกระท่อมแล้วลำไส้อุดตันเหรอ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาขอความรู้กันค่ะ ว่าประโยชน์ โทษ และวิธีการใช้กระท่อมอย่างถูกวิธีนั้นคืออย่างไร เราได้รับเกียรติจากท่านเลขาธิการมูลนิธิ โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศร เภสัชกรหญิงดรสุภาพร ปิติพร หรือว่าพี่ต้อมของเรานั่นเอง พี่ต้อมสวัสดีค่ะ พี่ต้อมค่ะ อยากจะขอความรู้ ตกลงแล้วกระท่อมเนี่ย มันมันตกลงมันดีหรือว่ามันไม่ดี เพราะว่าตอนตอนหลังเริ่มมีกระทรวงสาธารณสุขมาเตือนแล้วนะว่ากินกระท่อมก้านก็ย่อยไม่ได้ ใบก็ย่อยลำบากจะเป็นลำไส้อุดตัน เอ๊ะตกลงแล้วดีหรือไม่ดีกันแน่คะ
ตัวของกระท่อมเป็นยุทธปัจจัยมาตั้งแต่สมัยโบราณ
ค่ะ
นะคะ เนื่องจากว่า เอ่อ เวลาที่เราต้องแบกหามทำให้เรามีเรี่ยวมีแรงเดินตัดทุ่งฝ่าเปลวแดด เรียกว่าสิ่งที่คู่ชีวิตกับสังคมเกษตรนะคะ
ค่ะ
ก็คือทำให้มีเรี่ยวมีแรง เอ่อ มี เอ่อ เรียกว่ามีกำลังวังชาในการทำไร่ไถนา
วิธีการใช้คือใช้ยังไงนะคะพี่ต้อมคะ
แต่จริงๆแล้วอย่างที่บอกนะคะว่า เอ่อ ความเชี่ยวชาญคือการใช้เป็นนะคะ
อืม
เอ่อ การใช้กระท่อมของคนไทยแต่ก่อนก็คือเอาใบ ใบสดนี่แหละนะคะ เหน็บใส่กระเป๋า สองสาม ใบแล้วก็เคี้ยวกิน
ใบสดหรือใบแก่นะคะพี่ต้อมคะ
หรือว่าต้ม เอาใบกลางๆอะค่ะ
อ๋อใบกลางๆเคี้ยวแล้วกลืนไหมคะหรือว่าคายทิ้ง
ค่ะ เคี้ยวเนี่ยก็จะกลืนแต่น้ำ
อา
จะไม่กลืนไม่เอากาก จะเป็นถุงท่อม นะคะ
อ๋อ เอ่อ ถุงท่อมเนี่ย
แล้วก็
เขาบอกอาการถุงท่อม ภาวะถุงท่อมเนี่ยนะคะ
ตัวกากเขาเนี่ยจะไม่ย่อย คือคนสมัยก่อนเนี่ยจะใช้กระท่อมเป็นก็คือกินสดๆ
อ๋อ
ใช้ไม่เยอะ
ค่ะ
ไม่เอาไปดองเหล้า ซึ่งอันนี้น่าสนใจมาก
อืม อ
เราไปืเก็บข้อมูลโดย
ม
โดยมูลนิธิของเราไปเก็บเนี่ยก็พบว่าจะใช้น้ำต้ม
อืม
น้ำต้มใบกระท่อม
ค่ะ
ซึ่งก็น่าสนใจว่าสารสกัด เอ่อ เมทานอลนะคะ ของใบกระท่อมเนี่ยเป็นพิษต่อตับของหนู เอ่อ เป็นพิษต่อตับเมื่อให้หนูกินทุกความเข้มข้น ให้ในขนาดสูงเนี่ยเป็นพิษต่อไต
โอ้โฮ
แต่จากการไปเก็บการใช้จริงของคนที่ใช้กระท่อมเนี่ยกลับไม่พบอันตรายมากนัก ก็อาจจะสะท้อนถึงการใช้เป็น
อ
เอ่อ แล้วก็มีรายงานการใช้กระท่อมที่ทำให้เสียชีวิตเนี่ยจากการใช้ร่วมกับยา
ืม
เอ่อ หลายตัวเลยนะคะ
อืม อ๋อ
แล้วก็มีรายงานที่อเมริกากินกระท่อมอย่างเดียวเนี่ยประมาณพันกว่าคนนะคะ
ค่ะ
พันแปดร้อยเจ็ดคนเนี่ยมีเสียชีวิตเนี่ยสิบเจ็ด สิบเอ็ดราย แล้วก็
อืม
เอ่อ การเลิกกระท่อมแบบติดนานๆแล้วเลิกทันทีเนี่ยมี เอ่อ การรายงานการเสียชีวิตเนี่ย เอ่อ หนึ่งราย เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ การที่เอากระท่อมไปผสมอย่างเช่นสี่คูณร้อยผสมกับพวก
อา
เอ่อ ยาแก้ไอ ซึ่งยาแก้ไอเนี่ยเป็น เอ่อ เป็นพืชพวก เอ่อ ฝิ่น ทิงเจอร์ฝิ่นกระบูน ก็จะทำให้ฤทธิ์เนี่ยมากขึ้นนะคะ
อ๋อ ค่ะ
เอ่อ ฤทธิ์ที่สำคัญของกระท่อมก็คือแก้ปวดเมื่อยนะคะ ก็มีประโยชน์คือใช้แต่พอเหมาะนี่ก็แก้ปวดเมื่อยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีฤทธิ์ในการแก้ไอนะคะ
อืม
เอ่อ แต่ว่าสารสกัดของกระท่อมเท่าที่ทราบไม่ค่อยคงตัว เขาก็จะใช้การ
ค่ะ
เอ่อ เคี้ยวกินหรือทำเป็นผงในตำรับยาต่างๆ ก็สรุปอย่างนี้นะคะว่า เอ่อ คนไทยแต่ก่อนเนี่ยใช้เป็น แต่ขณะที่เราจะมาใช้ใหม่เนี่ย เราต้องไปสืบค้นว่าสมัยก่อนเนี่ยเขาเคี้ยวกี่ใบนะคะ
อาค่ะ
เขาก็กิน กินใบอ่อนๆนี่กินเป็นผักได้นะ กินกับข้าวยำได้ใบอ่อนนะแต่ใบที่แก่มาเนี่ยก็คือ
อาๆ ๆ ๆ
เอ่อ
เคี้ยวเอาแต่น้ำ
มีช่วงหนึ่งที่เขาโตเต็มที่เนี่ยเขาก็จะแบบมีสารสำคัญในค่อนข้างสูง
อะฮะ
แล้วก็มีการศึกษานะคะ แต่อาจจะยังไม่ได้กว้างขวางมาก พบว่าสารของกระท่อมใน ในบ้านเราเนี่ยสูงกว่าในมาเลเซีย
อุ๊ย อย่างงี้มันก็มีความอันตรายอยู่เหมือนกัน
อ่า
ถ้าเกิดว่ามันธรรมชาติ แล้วเราไม่รู้ว่าสารสำคัญในใบ ในต้นที่เราไปเก็บมาเนี่ยมันมีมากน้อยแค่ไหน ปริมาณเท่าไรถึงจะไม่ก่อให้เกิดอันตราย ถูกไหมคะพี่ต้อม
คือสมัยก่อนเนี่ยเขาจะใช้ต้มน้ำนะคะ
ค่ะ
ใช้ต้มน้ำกินใช้แบบ เอ่อ อย่างแบบว่าบำรุงกำลังเนี่ยเขาก็ใช้แบบ เอ่อ สองสามใบนะคะก็คือประมาณ
แล้วก็ต้มน้ำหนึ่ง แก้ว อย่างเงี้ยเหรอคะ?
ใช่ค่ะ แล้วก็ดื่มนะคะ แล้วก็
อืม
เอ่อ เขาจะดื่มสมมติว่าใช้หลายใบเช่นสิบใบต่อน้ำลิตรหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
เขาจะเหลือต้มเหลือเคี่ยวหนึ่งในสามแต่เขากินจิบจิบเท่าจิบชากินแบบเป๊กอ่ะ
พี่ต้อมมันเมาไหมคะ
กระท่อมเนี่ยเมา
เอาเมา
ขึ้นกับคนคนที่กินครั้งแรกกินเยอะๆนี่ก็เมา
อ๋อ
แล้วก็คนที่กินครั้งแรกเนี่ยก็จะเมาแล้วก็การตอบสนองของแต่ละคนไม่เหมือนกัน
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็ คนที่กินกระท่อมเนี่ย คือสมมติว่ากินให้มีกำลังวังชาแต่ติดนานๆแล้วเนี่ย จะเอ่อเรียกว่า อ่อนล้าจะมีการท้องผูก
โอ
แล้วมีอาการขาดน้ำถ้ากินนานๆนะแต่ถ้าเริ่มหัดกินแรกๆเนี่ย
้ อ๋อ
เอ่อจริงๆสีจะกินคนกินกระท่อมเนี่ยผิวจะดำ
อุ๊ย
ซึ่ง ตอนแรกพี่คิดว่าพ่อทนทนแดดได้หรือเปล่านะคะแต่ตอนหลังก็มีข้อมูลว่า
อ๋อ
มันอาจจะไปมีผลกับตับทำให้สีผิวบริเวณโหนกแก้มเนี่ยคล้ำขึ้นในหนูเนี่ย สารสกัดเมทานอลเนี่ยทุกความเข้มข้นเลยเป็นพิษต่อตับ
เออ
แล้วก็ขนาดสูงก็เป็นพิษต่อไต
และต่อไต อ๋อ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
เสี่ยงเลย
ถ้าเราจะใช้ก็ ไม่ว่ากันนะคะแรงงานที่ใช้อยู่ก็จะรู้ดีว่า ใช้ปริมาณที่เท่าไหร่นะคะ
ค่ะ
ก็กินมาใบสองใบ แล้วแต่ที่ร่างกายเราจะทนได้ไม่ใช่ว่าเรากินประจำแล้วแต่ละคนในอย่างที่บอกว่าการตอบสนองของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราปกติดีเนี่ย
ไม่เหมือนกันอืมค่ะ ก็ไม่จำเป็นต้องไปกิน
ก็ไม่ก็ไม่มีความจำเป็นที่เราต้องไปกินนะคะแต่ถ้าหากว่าเราต้องไปแบกหามทำงานหนัก
อาๆค่ะ
ต้องการร่างกายแบบที่แข็งแรงที่จะต้องทำจัดสวนกลางแดดหรือต้องแบกข้าวสารอะไรเงี้ย
อืม
ส่วนตัวนะคิดว่าการที่ต้องเสียเงินแพงๆไปซื้อเครื่องดื่มชูกำลังต่างๆเนี่ย
อือ ๆๆๆ
ใบกระท่อมเนี่ยอาจจะเหมาะต้องใช้ตามวัฒนธรรมดั้งเดิมนะคะ
ค่ะใช้เป็นตัวเลือกสำหรับกลุ่มผู้ใช้แรงงาน
อ่า
สาวในออฟฟิศ
ใช่ค่ะ
หนุ่มสาวในออฟฟิศไม่ได้ใช้แรงงาน ไม่ต้องไปทานค่ะ
คิดว่าอาจจะต้องรอสักพักหนึ่งเพื่อที่เราจะจะมีการศึกษาวิจัยว่า ควรใช้ในขนาดที่เท่าไหร่
อา ๆ ค่ะ
แต่จากการเปิดเสรีในครั้งนี้โดยส่วนตัวก็เห็นด้วยนะ
ค่ะ
เพราะว่า กระท่อมเนี่ย ก็อยู่คู่กับสังคมไทยมาอย่างยาวนานแล้วก็เราก็เป็นประเทศเดียวอาจจะในโลกก็ได้ที่เชี่ยวชาญเรื่องการใช้กระท่อม
ค่ะ
แต่ว่าสมัยก่อนเขาใช้เป็น
ใบกระท่อมมีทั้งดี และถ้าใช้ไม่เป็นเสียมหาศาลเลยทีเดียวเหมือนกัน ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่จำเป็นต้องใช้ เพราะว่าใช้สำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องของการใช้แรงงาน เรื่องของการอาการเจ็บปวดในหลายกรณีเท่านั้นเองนะคะ ถูกไหมคะพี่ต้อม แล้วก็ไม่ต้องไปตื่นเต้น
ใช่ค่ะ
อุ๊ย เขาขายผลิตภัณฑ์อะไรกระท่อม แล้วก็ไปซื้อแห่ซื้อมาใช้ ไม่ ไม่ ไม่เป็นไร รอ ถ้าจะใช้ในทางการแพทย์ ซึ่งหญิงว่าน่าจะเป็นประโยชน์ในทางการแพทย์ในอนาคตเนี่ย เพราะว่าถ้ามีฤทธิ์ในการยับยั้งการปวดได้ดี อย่างเช่นคนเป็นมะเร็ง คนเป็นอะไรต่างๆ แต่รอผลการศึกษา ให้เหมาะสมเรื่องของการใช้อย่างไรปริมาณเท่าไหร่ ยังมีสมุนไพรอีกหลายตัว เดี๋ยวเรามาคุยกันต่อกันแล้วกันนะคะ แต่วันนี้ขอบพระคุณพี่ต้อมมากๆเลยค่ะ พักครู่หนึ่งพูดถึงเรื่องอาหารการกินเดี๋ยวช่วงหน้าอาหารดีมีสุขภาพ มาดูเมนูที่ใช้กันได้พอดีพอดีว่าควรจะเป็นเมนูอะไรที่จะมีผลดีต่อสุขภาพค่ะ พักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาค่ะ
ทุกคน โปรดใส่ใจสักนิด ชีวิตนั้นมีความหมาย โปรดใส่ใจสักนิดเพื่อชีวิตชีวา